แวงน้อยงาม น้ำใจดี พ่อหมื่นศรีหลักเมือง ลือเลื่องปลาบึงละหาน ตำนานเก่าหินภูถ้ำ ไหลลึกล้ำน้ำซับเย็น ธรรมะเด่น หลวงปู่วรพรต ทุ่งเขียวสดไร่นาส่วนผสม สรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอแวงน้อย วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายชิษณุพงษ์ชัยสิทธิเสนา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอแวงน้อย พร้อมด้วยนางสาวสุดคนึงภูชาดา ครูผู้ช่วย นางวาสนาฤทธิหงษ์ หัวหน้ากศน.ตำบลละหานนา ได้เข้าร่วมโครงการพัฒนายกระดับแหล่งเรียนรู้ระดับตำบล เป็นกศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ณ ห้องประชุมกัลปพฤกษ์ สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บุคลากรของกศน.อำเภอแวงน้อย ได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรผู้ทำการนิเทศ กำกับติดตามผลการดำเนินงานกศน.ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมกัลปพฤกษ์ สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.ตำบลท่าวัด กศน.ตำบลละหานนา และกศน.ตำบลท่านางแนว ได้จัดโครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล หลักสูตร Digital Literacy และหลักสูตร E-commerce การค้าขายออนไลน์ เพื่อสร้างศูนย์จำหน่ายสินค้า และผลิตภัณฑ์ออนไลน์ กศน. โอ โอ ซี ซี ภายใต้มาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ผลการดำเนินงาน ผู้เข้าร่วมโครงการได้รับความรู้เกี่ยวกับการใช้แอปพลิเคชันออนไลน์ในการติดต่อค้าขายสินค้า และความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ เช่น โปรแกรม Word Excel เป็นต้น วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.ตำบลแวงน้อย และกศน.ตำบลท่านางแนว เป็นตัวแทนของกศน.อำเภอแวงน้อย นำนักศึกษาเข้าร่วมประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ กศน.ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom โดยกศน.ตำบลแวงน้อย ได้รับรางวัลชมเชยในการประกวดโครงงาน ประดิษฐ์โคมไฟจากหนังสือพิมพ์เก่าในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บุคลากรกศน.อำเภอแวงน้อย โดยการนำของนายชิษณุพงษ์ชัยสิทธิเสนา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอแวงน้อย ร่วมกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่ง กศน.ตำบล สิบ ต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ ณ ป่าชุมชน บ้านหนองสะแบงศรีชุมพร ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอแวงน้อย ขอขอบคุณค่ะ